หลังจากได้รับชัยชนะจากการทำศึกกับพรรคสิงห์ยมโลกจอมฟ้าที่สี่และจอมฟ้าที่เก้าตำหนักเจตภูตที่ด่านเสวียนหงแล้วภาคีเหยียนนำโดยประมุขเซียวเหยียนราชินีเหมยตู้ซาเซียวติ่งเซียวลี่จึงได้จัดงานเลี่ยงในภาคีเหยียน เมื่อสมาชิกในภาคีมากันพร้อมแล้วเซียวเหยียนก็เปิดงานด้วยการคารวะเหล้าหนึ่งจอกให้กับพี่น้องสมาชิกที่เสียชีวิต ในสนามรบตามด้วยจอกที่สองคารวะแทนคำขอบคุณให้กับพี่น้องสมาชิกภาคีในที่นี้และจอกที่สามอันนี้สำคัญสุดเซียวเหยียนคารวะเหล้าจอกที่สามให้กับราชินีเหมยตู้ซาที่ทุ่มเทกายและใจอย่างเต็มที่รับภาระรักษาการประมุขภาคีเหยียนตลอดห้าปีที่มา ทำเอาราชินีซึ้งใจยิ้มหวานเลยสามีกล่าวขอบคุณ ด้วยนิสัยเซียวเหยียนต้องตอบแทนสิ่งที่นางทำให้มานี้แน่นอน ต่อมาก็มีผู้อาวุโสของโรงโอสถภาคีเหยียนเดินเข้ามาสองคนนี้คือหลิวชางกับอูเจิ้นนักปรุงโอสถระดับ เจ็ด พอเข้ามาถึงเซียวเหยียนก็เริ่มต้นพูดเกี่ยวกับการปรุงโอสถที่มีชื่อว่าโอสถฐานเอกโอสถระดับแปดและสายฟ้าโอสถห้าสีตาแก่สองคนนี้ก็รีบประจบเลยเอาสมุนไพรที่ใช้ในการปรุงโอสถระดับแปดแต่น่าจะไม่ใช่สมุนไพรที่เป็นวัตถุดิบสำหรับโอสถฐานเอกแล้วเซียวเหยียนก็ส่งกลับคืนไปให้ พร้อมบอกตนจะแสดงการปรุงโอสถระดับแปด ให้ทุกคนได้ชมในวันถัดไปซึ่งตาเฒ่าสองคนนี้ก็ประมาณว่าประมุขเป็นระดับเซียนยุทธแต่ถ้าเรื่องปรุงโอสถก็น่าจะไม่ได้เก่งกาจอะไรหารู้ไม่ตัวเองกำลังกำลังดูถูกประมุขภาคีเหยียนเซียนยุทธห้าดาวแถมพ่วงด้วยนักปรุงโอสถระดับแปดพลังจิตวิญญาณแก่กล้าแถมมีไฟวิเศษสี่ชนิด เรียกว่าจบศึกนอกก็มาต่อด้วยศึกในภาคีเหยียนเพราะเซียวเหยียนได้ข้อมูลจากราชินีเซียวติ่ง และเซียวลี่เกี่ยวกับนักปรุงโอสถ ในโรงโอสถที่เห็นว่าตนเอวนักปรุงโอสถมีบุญคุณต่อภาคีเหยียนจึงมีท่าทีหยิ่งผยองลำพองตนไม่เห็นคนในองค์กรอยู่ในสายตาทำเรื่องที่ส่งผลเลวร้ายต่อภาคี ซึ่งแน่นอนแหละตาเฒ่าสองตนนี้ก็มีท่าทีไม่เคารพแถมดูถูกประมุขเซียวเหยียนงานนี้หนูเซียวเซียวไม่ยอมมาทำไม่ดีกับป้าป้าหนูเลยแอบไปเอาเชือกมาขัดขาตาเฒ่าสองคนนี้ในระหว่างที่กำลังจะเดินออกไปจากห้องประชุมทำเอาทั้งคู่ล้มหน้าคว่ำทำเอากระฟัดกระเฟียดโดหมดหมัดโจหมัดเลย อันที่จริงแล้วการปรุงโอสถโชว์สมาชิกภาคีเหยียนของเซียวเหยียนนั้นเป็นเพียงการโหมโรงงานมหรสพเท่านั้นเพราะกิจกรรมที่แท้จริงจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็คือการลงมือจัดการกับสมาชิกของโรงโอสถที่กระทำความผิดต่อองค์กรแถมได้ปรุงโอสถฐานเอกโอสถระดับแปดที่มีสายฟ้าโอสถห้าสีให้เซียวเซียวน้อยเรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว จากนั้นก่อนการแสดงการปรุงโอสถระหว่างที่สามพี่น้องตระกูลเซียวกำลังคุยกันอยู่เซียวเหยียนมองเห็นเซียวเซียวกำลังเล่นชิงช้ากับเพื่อนๆแล้วนางก็ตกจากชิงช้าทันทีที่ตกนางก็เดินบนอากาศโชว์เลยจ้านี่มันระดับปรมาจารย์ยุทธชัดๆป้าป่าเซียวเหยียนยิ้มแก้มแตกเลยดีใจลูกสาวเก่ง ในวันถัดมาเซียวเหยียนได้เริ่มต้นการแสดงการปรุงโอสถฐานเอกโอสถระดับแปดเริ่มต้นก็แผ่ขยายพลังจิตวิญญาณนี่มีพลังกดดันสูงทำเอาราชากูเหอฟามาคอยออื่นๆรวมสองอาวุโสตัวปัญหาถึงกับตกตะลึง ยังเก็บความตกตะลึงไว้ก่อนยังมีตกตะลึงกว่าเพราะการปรุงโอสถ ด้วยความชำนาญบวกกับการใช้วิเศษเพื่อหลอมสกัดสมุนไพรว่าไม่ธรรมดาแล้วพอเม็ดโอสถเริ่มเป็นรูปร่างก็เรียกสายฟ้าโอ๊ตทห้าสีออกมาทำเอาทุกคนตะลึงขึ้นไปอีก ถ้าถามว่าพอยังคำตอบคือไม่เพราะเซียวเหยียนเรียกเพลิงอัคนีตรีสหัสมากำราบพลังสายฟ้าตามด้วยให้หุ่นมารฟ้ามาจัดการดูดซับสายฟ้าโอสถที่เกรี้ยวกราดทำเอาสองเท่าถึงกับหน้าถอดสีเพราะประเมินว่าถึงจะหลอมโอสถได้แต่ก็ต้องไม่รอดจากสายฟ้าโอสถแต่ทุกอย่างกลับตรงข้ามกับสิ่งที่สองคนนี้คิดไว้ งานนี้สองตัวนี้ไม่รอด ทันทีที่การแรงโอสถเสร็จสิ้นหลิวชางกับอูเจิ้นสองคนนี้ มีความผิดฐานหยิ่งผยองลำพองตนไม่ยอมรับคำสั่งการโยกย้ายของผู้นำภาคีการยอมถอยเพื่อเจอศึกการลักลอบนำโอสถของภาคีออกขายเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวล้วนเป็นความผิดที่ยอมรับไม่ได้ทั้งหมดต้องถูกลงโทษ แน่นอนว่าหลิวซางกับอูเจิ้นไม่พอใจและไม่ยอมรับการตัดสินของเซียบเหวียนแถมยังอ้างเหตุบุญคุณว่าโรงโอสถที่เจริญรุ่งเรืองได้มาถึงวันนี้เพราะพวกเขาสองคนในฐานะนักปรุงโอสถระดับเจ็ดขั้นสูงเรียกว่าเป็นการล้ำเลิกบุญคุณกันเลยทีเดียว แต่แน่นอนว่าเมื่อเซียวเหยียนตัดสินใจลงมือกระทำการใดๆล้วนต้องเด็ดขาดหลังจากให้ราชินีเหมยตู้ซาอ่านคำพิพากษาความผิดสองคนนี้ยาวเป็นหางว่าวทั้งคู่ก็รีบหนีพร้อมล้ำเลิกบุญคุณไปด้วยแต่คิดจะหนีเหรือไม่รอดหรอกสุดท้ายโดนเซียวเหยียนจับตัวกลับมาและให้นำตัวไปลงโทษตามกฎภาคีเหยียนซึ่งในนิยายเนี่ยตามกฎภาคีเหยียนคือต้องโทษประหารฆ่าไม่เว้นแปลว่าทั้งคู่ได้ไปนอนคุยกับรากมะม่วง เพื่อจัดการปัญหา จริงในนิยายเนี่ยจะมีส่วนของการให้ฟามามาเป็นหัวหน้าโรงโอสถแทนกูเหอแล้ว ให้กูเหอไปเป็นรองหัวหน้าโรงโอสถคือลดขั้นนั่นเองเป็นการลงโทษที่บริหารไม่ดี แต่แต่แต่แน่นอนว่าเสี่ยวหยวนไม่ได้มีแค่บทลงโทษ หากทำประโยชน์หรือทำดีก็ต้องมีของรางวัลเพื่อสร้างแรงจูงใจแม้พ่อนักบริหารโดยเซียวเหยียนได้มอบเคล็ดวิชาโบราณด้านการฝึกจิตวิญญาณ โดยมอบเป็นรางวัลให้นักปรุงโอสถของโรงโอสถที่สามารถทำผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนและได้รับยอมรับในองค์กรก็จะได้รับเคล็ดวิชานี้เป็นรางวัล โดยมีเงื่อนไขว่าหากเป็นนักปรุงโอสถระดับเจ็ดขึ้นไปก็จะได้รับเคล็ดวิชาแบบสมบูรณ์ทั้งฉบับแต่หากยังไม่ถึงระดับเจ็ดก็จะได้รับเพียงบางส่วน แน่นอนว่ารางวัลนี้ช่างน่าเย้ายวนนักเพราะเคล็ดวิชานี้จะทำให้นักปรุงโอสถระดับเจ็ดสามารถทะลุขึ้นไปสู่ระดับแปด ได้ เคล็ดวิชาฝึกจิตวิญญาณนี้จึงกลายเป็นรางวัลจูงใจ ที่มีคุณค่ามหาศาลเพราะสำหรับการเลื่อนระดับของนักปรุงโอสถต้องอาศัยระดับจิตวิญญาณของนักปรุงโอสถด้วยดังนั้นเมื่อมีเคล็ดวิชาที่สามารถฝึกจิตวิญญาณทุกคนก็เลยอยากได้เป็นของธรรมดาสามารถสร้างแรงกระตุ้นให้กับนักปรุงโอสถทั้งหลาย เซียวเหยียนส่งม้วนคัมภีร์เคล็ดวิชาฝึกจิตวิญญาณให้กับฟามาและกูเหอทำให้ทั้งสองคนมีความรู้สึกซาบซึ้งที่ได้รับเคล็ดวิชานี้จากเซียวเหยียนและแน่นอนเพราะการมอบรางวัลนี้ทำให้นักปรุงโอสถต่างพากันชื่นชมเซียวเหยียนจนไม่ได้รู้สึกโกรธเคืองเรื่องการลงโทษผู้กระทำความผิดคือกลัวการลงโทษนะแต่ไปไม่โกรธ กลยุทธ์และการดำเนินการตามกลยุทธ์นี้ของเซียวเหยียนเรียกว่าทำดีได้รับรางวัลทำชั่วก็ต้องถูกลงโทษเป็นเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าเซียวเหยียนมีความสามารถด้านการบริหารองค์กรอย่างมาก และแล้วการจัดการปัญหาเพื่อสร้างความมั่นคงภายในองค์กรภาคีเหยียนก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็จบตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบตอนหน้าจะเป็นการไปชิงชิ้นส่วนแผนที่เพลิงมารบัวพิสุทธิ์ในงานมหกรรมค้าพิเศษ นะครับรับรองเดินทางแบบนี้ทุกครั้งเซียวเหยียนได้ดอกผลเป็นกอบเป็นกำเสมอมาดูว่ารอบนี้จะได้อะไรบ้าง